สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมนะฮะเกม Farming Simulator ยี่สิบห้า นะครับผมนี่เลยนะครับผมนะฮะซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ สิบ สิบสอง นะครับผม สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นะฮะ สิบสอง พฤศจิกายนนั่นเองทุกคนนะครับผมนะฮะนี่นะฮะผมจะพาดูนะครับผมนะส่วนในราคานี่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นตัวธรรมดานั่นเองทุกคนนะครับผมนะนี่นะฮะแล้วก็มันจะมีอยู่ อ่าตัวตัว Year One Bundle นะครับผมนะฮะก็จะราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนี่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการแบบว่า pre-order นะครับผมนะฮะก็นะป๊อปก็ทำการจัดมาแล้วนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่นะฮะอยู่ในคลังแล้วนะผมนะฮะนี่มาดู <laughs> จับจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่นะฮะเปิดให้เล่นวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับผมนะฮะในตัวเกมว่าสเปคที่เขาใช้นี่นะครับผม จะเป็นสเปคแบบไหนนั่นเองนะครับผมนะผมนะไปกันดูกันเลยนะฮะ
Okay.
นี่ครับผมก็ให้ดูภาพตัวอย่างนะครับผมนะก็จะมีวัวนะนะฮะ รถเกี่ยวแล้วก็เท่าที่ดูครับผมจะเป็นแบบว่า อ่า จะมีหมอกมีฝุ่นนะผมนะฮะทำให้แบบว่าดูสมจริงมากทุกคนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ จะเป็นพื้นดินแล้วก็ อืม อ่าพวก อ่า พืชที่โดนตัดไปแล้วครับผมนะฮะจะมีการเอียงกันอันนี้สมจริงทุกคนนะดูดูตรงไอ้ตอซังนะครับผมนะฮะ แล้วก็ ในส่วนตัวรถเกี่ยวนี่ก็ผมคิดว่าไม่แตกต่างมากจาก Farming ยี่สิบสอง นะครับผมนะฮะนี่นะฮะเท่าที่ดูนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะฮะก็จะดูแบบมีหมอกนะครับผมดูสมจริงนะทุกคนนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมที่เข้าอ่าที่ เขาบอกในรายละเอียดนะครับผมนะฮะก็ พืชผลปศุสัตว์นะฮะแผนที่เครื่องจักร gameplay ต่างๆมากยิ่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะฮะ ใน Farming ยี่สิบห้านะครับผมเต็มไปด้วยเครื่องจักรใหม่ๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็ ต่อจนไปถึงน้ำใสๆนะใช้ปลูกข้าวนั่นเองนะครับผมมีความหลากหลาย นะฮะ ในซีรีส์นี้นะครับผมนะฮะนี่นะครับผม ปลูกข้าวสายพันธุ์นะฮะผักโขมนะครับอื่นๆมากมายยี่สิบชนิดนะครับผมนะฮะนี่นะฮะ เยอะมากครับผมอ่า เครื่องจักรก็ เครื่องจักรของแท้มากกว่าสี่ร้อยรายการแบรนด์ชั้นนำนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแบรนด์นะครับผม นี่ครับมีคูโบต้าด้วยนะฮะเนี่ย มีคูโบต้าน่าลุ้นนะครับผมว่าคูโบต้านี่จะเป็นแบบว่า รถไถหรือว่ารถเกี่ยวข้าวนะครับ นะฮะนี่นะฮะ <laughs> ก็ผมว่าสาวกรถเกี่ยวข้าวกับรถไถนะครับผมก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีให้เลือกนะครับผม ตัวนี้เร็วๆนี้นะผมน่าจะเป็น แพ็คนะครับ mod pack นะผมอ่ะเรามาดูสเปคของ คอมนะที่ ต้องการนะครับผมนะฮะ Windows สิบ ขึ้นนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมอันนี้ขั้นต่ำนะ ส่วนที่แนะนำก็เป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับผมนะฮะ ซี พี ยู นะครับผม Intel Core i i ไอ ห้า นะครับผมนะฮะแล้วก็ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ ส่วนแนะนำนะครับผมก็จะเป็น ไอ เซเว่น นะครับผมนะฮะแล้วก็ Ryzen ห้า หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมนะฮะ Memory เริ่มต้นที่ แปด นะครับผมนะฮะแนะนำที่ สิบสอง นั่นเองนะฮะ ส่วนการ์ดจอหรือว่า จี พี ยู นะครับผมนะฮะก็ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ห้า ไอ ที นะครับผมนะตัวนี้ก็จะประมาณ สี่ กิกะไบต์ หรือเปล่านะฮะน่าจะเป็น สี่ นะนะฮะแล้วก็ เอ เอ็ม ดี นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสี่ศูนย์ กราฟิกนะครับผมประมาณเริ่มต้นที่ สามนะครับผมนะ แนะนำนะฮะก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม เอ เอ็ม ดี ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นั่นเองนะ ก็แปดจิกขึ้นไปนะครับผม ส่วน Direct นะครับผมนะเป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับผมนะฮะ ส่วน ความจำของฮาร์ดดิสก์ที่ต้องต้องเผื่อไว้นะครับประมาณ สามสิบห้า นะครับผมนะ แล้วก็ sound card นะครับผมนะฮะใช้ sound card นะครับ หรือว่า เล่น onboard ไม่ได้หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะนี่นะฮะ ก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปดูนะครับคลิปวิดีโอตัวอย่างกันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับผมนี่นะฮะก็จะมีนะครับผม น่าจะเป็นพ่อลูกนะผมคิดว่าเป็นพ่อลูกนะครับผมนะฮะไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่แฟนภรรยานะหรือเปล่านะน่าจะเป็นพ่อลูกนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะนี่ครับก็จะมีครับเปิดตัวมาจะมีควายนะผมมีควายนะ <laughs> โอ้โห น่าจะเป็นแถวเอเชียนะทุกคนนะ นี่ก็จะมีรถดำนานะครับผม ดูวิดีโอเขานี่สมจริงมากทุกคนนะ นี่ฮะ นะครับผมนะฮะ ส่วนในรายละเอียดที่ผม ไปดูมานะครับผมก็จะมีแบบว่ามีพายุนะครับผมนะมีพายุฝนฟ้าคะนองนะทุกคนนะครับผมนะ แล้วก็ทำมีเศษอ่ากิ่งไม้ตกด้วยนะทุกคนนะนะครับ นี่นะครับผมนะก็ทำให้แบบว่าดูสมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะ ก็แมปนี้แน่นอนนะครับผมน่าจะเป็นแมปแบบแถวเอเชียนะครับผมนะฮะ น่าจะเป็น เวียดนามนะคิดว่าน่าจะเป็นเวียดนามไม่ใช่ไทยนะครับผมนะนี่ดูอย่างเท่ทุกคนนะครับผมนะฮะนี่ดูดูดู ก็ปลูกข้าวนั่นเองนะครับผม ตัวเอกตัวละครนี่ก็เป็นตัวเดิมนะฮะในอ่า Farming ยี่สิบสอง นั่นเองครับผมนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้เนี่ยผมนะฮะ นี่ครับผมเรามาดูนะฮะมีควายด้วยทุกคนนะ <laughs> นี่นะผมนะฮะเป็นควายนะผมนะฮะ ประมาณนี้เนี่ยผม ก็จะเป็นเหมือนฟาร์มควายเลยทุกคนนะฮะ ฟาร์มควายทำไมมันมีแบบควายนมด้วยอ่ะไม่น่าใช่นะ <laughs> เออนะครับผมนะฮะ อ่ะเรามาดูในส่วนของสิ่งแวดล้อมครับผมนี่ดูทุกคนมันจะดูแบบว่ามีหมอกนะฮะ มีหมอกนะครับผมสวยงามมากนะฮะ นี่ ก็อืมเดี๋ยวเรามาดูส่วนของที่ผม พูดถึงนะครับพายุนะครับผมนะนี่ฮะอือหือ พายุครับผมทอร์นาโดเลยนะฮะลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคนนะครับอือหือนะฮะ ก็ตะลุยนะฮะเกี่ยวข้าวไปครับผมนะฮะ อ่ะสิ่งที่ผมสนใจนะครับผมตัวนี้ก็คือรถดำนานั่นเองทุกคนอือหือ สมจริงสุดๆเนี่ยผมนะฮะก็จะมีการเติมข้าวเข้าไปครับเติมข้าวเข้าไปก่อนนะ อ่าเติมอ่ากล้าข้าวนั่นเองทุกคนนะฮะแล้วก็ เขาจะขับไปนะครับผม ขับไปแล้วก็ จะลงดำนะครับอือตัวนี้น่าจะเป็น อ่าอันนี้ครับผมชอบตรงที่นะฮะน้ำมัน น้ำมันกระเพื่อมนั่นเองทุกคน นะฮะ นี่ทุกคนดูผมให้ดูหมอกนะครับผม หมอกยังจัดนะทุกคนนะโอ้โหสุดจัดนะทุกคนสวยงามมากนะฮะ นี่ครับผมมาดูนะครับผมนะฮะ การดำนานั่นเองนะรถดำนาของเรานะครับผม ไปครับเริ่มเลยฮะ นี่ครับ แหม่ สวยงามมากครับผม ที่ผมบอกว่าไฮไลท์ของมันก็คือน้ำนะครับผมดูนะฮะ น้ำนี่จะมีแบบว่าแรงกระเพื่อมนะฮะ ทำให้ดูสมจริงขึ้นทุกคนนะครับ ดู สุดจัดเลยนะฮะนี่งานนี้นะครับผมนะฮะ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับผมอยากเล่นมากนะครับ <laughs> เราติดตามชมกันได้เลยนะครับผมนะฮะในช่องน้าป๊อป สาม ดี นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมรถเกี่ยวนะครับผม เป็นรถเกี่ยวของ อ่า คูโบต้านั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผมให้ดูข้าวนะครับผมนะฮะข้าวที่ดำเมื่อสักครู่นะครับ ข้าวสมจริงมากทุกคนนะ นี่เลยนะครับ ก็รถเกี่ยวก็จะเป็นนะครับผมเจ้าคันนี้เลยนะฮะ นี่ส่งนี่เลยนะสวยจัดสวยจัดนะ เป็นยี่ห้อ อ่าเซกินะครับผมของญี่ปุ่นนะครับ นี่เซกิของญี่ปุ่นครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาเกี่ยวข้าวกันนะ นี่ ก็จะเป็นแบบว่ารถขนาดเล็กนะครับผมคันนี้นะครับ ก็แต่สมัยก่อนเห็นบ่อยนะครับผมแต่ว่าประเทศไทยไม่ค่อยนิยมนะฮะ ไม่ค่อยนิยมนะครับเพราะมันเกี่ยวได้ ไม่จบนะครับผมเกี่ยวคือคือต้องมาทำต่อนะครับอันนี้น่าจะเป็น มีอุ้มหรือเปล่ามีอุ้มนะฮะคันนี้มีอุ้ม <laughs> เกี่ยว ก็คันเล็กนี่ก็ใช้แบบครัวเรือนนะคือแบบว่าประจำ อ่าฟาร์มของตัวเองนะครับผมถ้าเอาแบบว่าไปรับจ้างนี่คงไม่ทันรับประทานนะ <laughs> ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะฮะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะผมจะไลฟ์สดในวันที่ อ่าเขาเปิดตัวในวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดกันเลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เดินลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย